สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป๋า
สวัสดี
พบกับป้าป๋าและตาโตได้ในรายการถามมา
ป๋าป๋าตอบ
จ้าป้าป๋าเริ่มที่เป็นคำถามดีไหมอ่ะ
อืมอืม
คือตาโตเห็นใจนะจ๊ะ
อืม
ว่าเออบางคนเขาอยากจะเชิญอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ย
อืม
ไม่มีอีเมล
เออ
มี
นั่น
ช่องทางอื่นไหม อย่าง
มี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 เขา
มีไหมอ่ะช่วยหา
ไม่ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขาไลน์มาถามป๋าป๋าก็จะส่งไปนะแต่ว่า
อ่ะ อันเนี้ยคุณประภาวันอยู่หาดใหญ่ไม่มีอีเมลแต่ว่ามีอีเมลสำหรับสร้างเฟซได้เฉยๆแต่ไม่มีอีเมลสำหรับส่ง
อันเนี้ย เออนะป๋าก็เหนื่อยไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
อ่ะเอาแฟกซ์แล้วกัน
แล้วเผื่อใครที่ดูรายการอยู่แล้วไม่สะดวกทางอีเมล
ก็แฟกซ์
แฟกซ์มาที่เบอร์
ศูนย์สอง
ค่ะ
ห้าแปดสามหกหนึ่งสี่ศูนย์
ย้ำ
ศูนย์สองห้าแปดสามหกหนึ่งสี่ศูนย์
ค่ะ
จริงๆอ่ะมันมีข้อมูลพวกนี้อยู่ใน Facebook ทั้งหมดนั่นแหละให้ติดต่ออาจารย์ยังไงเชิญอาจารย์ยังไงมันจะมีหมดเลยป๋าก็เอามาจากใน Facebook เนี่ย
อ่าบางคนเขาเล่นเฟซไม่ค่อยเป็น
เออแล้วเขาไปดูเราจากไหน
ดูจากเฟซ
เออ ก็เข้าใจยากเหลือเกินแล้วก็บางคนทำไมทำไมส่งไลน์ไม่ได้
เล่นไลน์ไม่เป็น
ไม่ใช่เขาเล่น Facebook ไม่เป็นเล่นแต่ไลน์
อ๋อแต่ดูรายการจากไหน
อืมไม่รู้ช่างมันเถอะอ่ะ
อ้าวเถอะดูรายการเราศึกษารายการเราพื้นฐานทุกคำถามส่วนใหญ่จะมีคำตอบ
อืมไม่หมดละ
ให้ดูจากสถานที่จริงนะคะในรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันอย่างเงี้ยอ่า
เออ เออเออ นะแล้วก็นี้เข้าไปในในท่าที่อยู่อ่ะแต่ตัวมันอยู่ในไหนนะในเกี่ยวข้องใช่ไหม
อืม
เวลาเวลาเขาคลิกเข้าไปดูใน Facebook อ่ะ
ค่ะเอาล่ะเล่นไม่เป็นก็คือเล่นไม่เป็น
เออไม่แล้วก็เวลาแฟกมานะชื่อวันเดือนปีเกิดคนในบ้าน
อืม
ความสัมพันธ์เป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรกันว่ามาที่อยู่เบอร์โทรกลับแล้วก็แผนที่ไปบ้าน
อืม
นะนี่ต้องครบส่งอีเมลมาก็เหมือนกันต้องมีข้อมูลพวกนี้ให้ครบ
ค่ะ อืม
แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะตอบกลับไปทีนี้ถ้ามันเป็นแฟกซ์เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อกลับเราลำบากถ้ามันเป็นอีเมลเนี่ยเวลาเราส่งมาให้เขาเนี่ยถ้ามันไม่ครบเนี่ยเขาจะส่งเมลตอบกลับไปให้เราให้เรากรอกมา
เอาเถอะ เดี๋ยวก็มีวิธีติดต่อกันได้เองถ้าเรามีวาสนาต่อกัน
เออ
ขอเป็นรายการถามมาป๋าตอบแบบบันเทิงบันเทิงวันนี้ขอฮาฮาอีกนะคะ เอฟ ซี น่าจะชอบคุณโคโค่วิปครีม
อืม
น่ากินชื่อน่ากิน
อืม
ขออนุญาตสอบถามสองข้อ
อืม
ข้อแรกฟังให้ดี
อืม
หากเราต้องการสร้างบ้านเราควรรอให้เข้ายุคเก้าก่อนไหมคะ
ถ้ารอได้ก็รอ
ตามด้วยข้อสอง หากเราสร้างบ้านในช่วงยุคแปดนี้ต้องแก้เคล็ดอย่างไรบ้างคะ เพราะถ้าเป็นบ้านตกยุคจะไม่มีพลังใช่ไหมคะ
ก็ถูกบ้านตกยุคมันก็เหมือนคนที่ไม่มีภูมิต้านทาน
อาโตว่ากำลังเข้าใจผิดหรือเปล่า
มันก็ต้อง
คือถ้าคุณทั้งสร้างบ้านที่ถูกต้องในยุคแปดทั้งทิศทางทั้งชัยภูมิทั้งอะไร
อืม
ต่อให้ไปยุคเก้ามันก็ยังใช้ได้อยู่ ต่อให้ไปยุคหนึ่งมันก็ยังใช้ได้อยู่ คือถ้า ถูกต้องตามเงื่อนไขฮวงจุ้ยทั้งหมด อันนี้ คุณไม่อยากสร้างบ้านที่ถูกต้องหรือลงทุนจะสร้างทีเหลืออีกหกปีแล้วก็ตกยุคเลยอย่างนี้เหรอ
มันก็ได้ก็คือมันขึ้นอยู่ความจำเป็นนะบางคนจำเป็นต้องสร้าง
อ๋อ
ก็ต้องสร้าง ใช่ไหม
อ่า อืม
ก็สร้างแล้วก็แล้วไปก็เสร็จคือต่อให้มันเป็นบ้านที่ถูกฮวงจุ้ยมันก็ต้องแก้เคล็ดต่อให้มันเป็นบ้านที่
มันก็ต้องวางเคสทุกบ้าน
เออตกยุคก็ต้องวางเคล็ด
ใช่ป่ะ เออ
บ้านในยุคก็ต้องวางเคล็ดเหมือนกันมันก็ต้องควบคุมเหมือนกัน
ค่ะ เออ อย่าเข้าใจผิดว่าพอคุณไปสร้างบ้านยุคเก้าพอเสร็จยุคเก้าสร้างเสร็จก็ไม่ได้วางเคสมันก็ไม่ใช่
อืม
ไม่งั้นเราจะมีเคสฮวงจุ้ยไว้เพื่อเสริมทำไม
ไม่ใช่
เพราะว่าในแต่ละปีมันก็มีความเป็น
เออ อัปมงคลมงคลที่แตกต่างกัน
อัปมงคลแต่เราทำ เออ
ทีนี้ไอ้เรื่องเคสอะยังไงก็ต้องวางแต่ว่าถ้าบ้านในยุคเก้ามันก็แข็งแรงในยุคเก้า
อืม
ฉะนั้นถ้าคุณรอได้คุณยังไม่รีบสร้างคุณก็รอไป
ค่ะ
เออก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่ถ้าคุณจำเป็นต้องสร้างก็สร้างไปก็ไม่ได้เดือดร้อนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
สุดท้ายมันอยู่ที่สภาพแวดล้อมชัยภูมิที่มันถูกต้อง มันจะยุคอะไรก็ตามถ้ามันอยู่ในชัยภูมิที่ดี
อือฮึ
มันก็ดี
ค่ะ
เออเหมือนอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังบ่อยๆไปสร้างบนกองขยะมันจะยุคแปดยุคเก้ามันก็กองขยะเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ต่อมาคุณจริญญาหยงสตาร์
อืม
ถามว่าต้นไทรปลูกในบ้านได้หรือเปล่า
ไม่ดีครับต้นไทรต้นโพร่มโพร่มไทรอย่างเงี้ยไม่ดี
อืม
นะบ้านไม่ใหญ่แบบเป็นคฤหาสน์เหมือนบ้านอาจารย์อย่างนี้ไม่ต้องปลูกครับ
ค่ะ
ถ้าบ้านธรรมดาไม่ต้องปลูก
บ้านอาจารย์ยังไม่มีเลยไหมต้นไทร
ต้นไทรมีอยู่ตรง
ไกลๆ
นก บ้านหงส์บ้านหงส์บ้านหงส์ขาวอ่ะเป็นต้นไทร
นู่น โอ้อยู่ริมนู้นเลย
ตรงโกงเคเค
อ่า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 ใช่ใช่ใช่
นะ มันจะเป็นให้คนมาพึ่งพิงครับเราจะมีคนมา ช่วยมาต้องดูแลต้องรับผิดชอบคนอื่นเยอะ
อือฮึ ค่ะ
อืม
ที่เหลือนี่เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องครัว
อืม
ทั้งหมด เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิต
ฮิตเออ
อืม แต่ก่อนที่จะไปเรื่องครัวขอคำถามหนึ่งก่อน คุณณบอล
อืม
ขอสอบถามว่าถ้ามองเห็นหลังคาบ้าน กระโปรงเปิด
เออทำยังไง
ใช้เคล็ดอะไร
ไม่มีใช้ยันกระจกน้ำภูเขาอย่างเดียวที่เหลือก็ทำใจ
เป็นไงไอ้กระโปรงเปิดเนี่ย
ก็เสียหาย
อ่าเดี๋ยวต้อง
เหมือนต้นเหมือนต้นสนเนี่ยเหมือนสนคริสต์มาสอ่ะมันมี
มีหลังคา
เออมีหลังคาซ้อนหลังคา
อ่าเป็นหลังคาอย่างนี้เสร็จตั้งตั้งตั้งขาตั้งขาเสาขึ้นมาเสร็จแล้วก็มีหลังคาพอเสร็จแล้วก็มีหลังคาขึ้นไปอีกอ่า
เออ แล้วก็ซ้อนด้วยหลังคา เออ หลังคาซ้อนกันสองอัน
อืม
นะอันนั้นมันทำให้เสียหาย
ค่ะ
มันมันแก้ไขอะไรไม่ได้ก็ควบคุมในบ้านเราเอา
อืม
ยกเว้นบ้านเรามีพื้นที่ใหญ่ก็ปลูกต้นไม้บังเอาแต่ถ้ามันไม่ใหญ่พอก็ติดยางกระจกน้ำภูเขาแล้วก็ทำใจ
อืม มาเรื่องการตกแต่งบ้านแบบคลาสสิกบ้าง
อืม
คือก็นั่งเรียนกับพี่รอนฟังพี่รอนคุณตาโตพูดมาตลอดตลอดทั้งปีว่าบ้านจะต้องทาสีครีมสีขาวสีนู่นสีนี่คือแบบว่าหุยมันดูพื้นๆ
อืม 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 อืม
เอารูปมาเลยจ้ะ
อืม
คืออยากจะตกแต่งแนวนี้ดู ดู warm ดูอบอุ่น
อืม อืม
ได้ไหม
ได้
อ่ะอันนี้เขาก็มีไอเดียนะคะสวยไหมใช้ได้อยู่นะ
ใช่ขออย่ารกอย่ามืด
อืมเนี่ยเขาก็
เป็นระเบียบ
ค่ะมีอีกนะจ๊ะนี่อย่างนี้
ก็ได้
อันนี้เป็นภาพภูเขาแล้วก็ท้องฟ้า
อืม
สายลม
ได้
อ่ะนี่ก็สวยอีกอ่ะนี่เขาออกแบบโอเคเลยนะเนี่ย อันเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสีกลุ่มธาตุดินแล้วก็ไม่แป๊ดมาก
ใช่ใช่แล้วก็หลีกเลี่ยงอะไรที่มันไม่มีคือบ้านฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆถ้าทำเสร็จแล้วมันสวยนะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
มันจะอยู่แล้วมีความสุข
อืม
ไม่ไม่ได้แบบอึดอัดอะไร
เมื่อกี้
มัน ดูโปร่งโปร่งสบายสบาย
ค่ะพูดเรื่องหลังคา
อืม
ขอ
อืม
ถามต่อได้ไหม
อืมอืม
ไอ้หลังคาประเภทอย่างเงี้ย
อืม
กับประเภทอย่างเงี้ย
อืม
มันส่งผลเสียหายเยอะแค่ไหนแก้ยากมากเพราะว่าเป็นบ้านหลังเดียวอ่ะ
มันแก้ไม่ได้ ใช่
อ่ะเอาแบบนี้ก่อน
อืมอืม
แบบนี้คือนี่ในรั้วเดียวกันนะ
อืมถูกมันเป็นสาม step อ่ะ
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
อ้าวก็เขาก็เล่นจั่วตามความสูงของพื้นที่
อืม
ทำให้มันมี space มีลม
อันนี้เป็นการออกแบบว่าสไตล์ modern สมัยนี้นะ
เออเออนั่นแหละมันก็สวยงาม
แต่มันก็เสียหายทางฮวงจุ้ย
ถูกเพราะว่าไอ้คานของหลังคามันแทงกัน
มีหลังคาหลายอันนี่หมายถึงว่าต้องแบกรับภาระปัญหาเยอะแยะด้วยไหม
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนที่มันเยอะสุดก็คือตัวสันของหลังคาหน้าที่มันต่ำกว่ามันจะแทงเข้ามาในบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นมันแทงในตำแหน่งไหนมันก็จะกระทบกับเรื่องนั้นไม่ควร
อืม แก้ยังไงล่ะเมื่อกี้ แก้ไม่ได้นะแก้ยาก
คือถ้ามันจำเป็นต้องมีก็ติดกระจกตรงแนวที่มันเป็นหลังคา
อืม
สมมติสันหลังคามันแทงมาตรงนี้ก็ติดกระจกเอาผลักออกไป
อันนี้เราจะสอนให้แก้พื้นฐานเนาะแต่จริงๆถ้าเกิดใครคิดจะสร้างอ่ะไม่ควรสร้างเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนกันอ่ะ
อืม มันอย่าไปทำอืม อ่า
อันนี้เรียกว่าอะไร
หมาแหงนมั้ง
เออใช่ไหม ออกแนวนี้
เป็น flat top อ่ะเป็นหลังคาแบบเรียบ
อืม
ๆนะ
ค่ะ
โอเค
นี่บ้านอย่างเงี้ยเวลาที่ฝนตกมันไม่ออกข้างหน้านะ
ไม่ออกข้างหลัง
เออ
มันไหลลงไปข้างหลังคือเขาต้องเขาต้องมี
มันไหล
slope ให้มันไหลลงไปข้างหลัง
ใช่มันไหลลงไปข้างหลังไงก็ก็ไม่ได้ไหลออกหน้าแล้วไงคะ
เออ เอาอย่างนี้อย่างนี้นะ
เออ
หลังคาบ้านเนี่ย โดยปกติมันจะต้องเป็นธาตุไฟอ่อน
เนี่ยไหลกันขนาดนี้เลย
ๆเออ เดี๋ยวก่อน เราให้ความรู้ก่อน
อืม
มันจะต้องเป็นทรงสามเหลี่ยม
จ้ะ
นะ ทรงจั่วเนี่ย ดีที่สุด
สามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยอ๋อ
เออ เนี่ยเป็นอย่างนี้เออ เนี่ย อันนี้คือทรงที่เป็นธาตุไฟนะ แต่ว่าไม่ได้แบบแหลมอย่างนี้
อือฮึ
อันนี้ไฟมากเกินไป
อืม
มันจะต้องเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม
จ้ะ
นะ เป็นตำแหน่งของการปกป้องคุ้มครอง เพราะฉะนั้นสีธาตุธาตุไฟเนี่ย สีแดงอิฐอย่างเงี้ย เป็นมงคลมาก
อือฮึ
อืม แล้วหลังคาทรงจั่วเนี่ยเป็นหลังคาที่ดีที่สุด เพราะว่าน้ำมันลงไหลลงด้านข้าง
ค่ะ
แล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครอง
อืม
อืม ทีนี้ถ้าเวลาหลังคามันเอียงอย่างนี้ สมมติอันนี้หน้าบ้าน
อ่าจ้ะจ้ะ
นะถ้ามันเทลงไปข้างหลังนี้
ค่ะ
เวลาเงินจะเข้าบ้านจะยาก
อืม
แต่ว่าเวลาเงินออกบ้านจะง่าย
อืม
นะ
ค่ะ
นี่ไม่พอสวยไม่มีข้างหน้าลงไปอย่างนี้อีก
จ้ะ
ขึ้นมาแล้วก็เทอย่างนี้
เออ
เออ นึกออกไหมมีหยักข้างหน้าหน่อยนึง
อ่า
อย่างนี้หาเงินก็ยาก เพราะว่าเงินไม่เข้าไหลออกนอกหมด
อืม
แถมมาปุ๊บก็ไปหมด
คือสไตล์ modern อย่างเงี้ยไม่ต้องบอกอะไรเลยโคตรคิดยากเลยว่ามันจะแก้ไขยังไงนะ
มันแก้ไม่ได้ มันเป็นรูปลักษณ์ไง มันก็มันก็อยู่ในลักษณะที่อาการที่ไม่มีคน
อ่า
ไม่มีคน back up ไม่มีคนปกป้องคุ้มครอง เพราะหลังคาเนี่ยมันเป็นการที่คุ้มครองเรา
อืม ค่ะ
อืม
น่ะดูว่าเงินมันไหลไหลยังไงให้ดูจากภาพนี้นะ
เอออะไรเนี่ยเออ ดูน้ำ
อันนี้ภาพประกอบน้ำคือเงินนี่พุ่งลงจากหลังคาขนาดนี้เลยนะฮะ
อืม
เอออ้าวก็ถ้าเวลาฝนไม่ตกก็ไม่ไม่ไม่พุ่งฮะ
ไม่ใช่ แต่ว่ารูปลักษณ์มันอะ มันเป็นแบบเนี้ย
อืม
คือจริงๆอ่ะในฮวงจุ้ยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้แค่พูดถึงเคหสถานเนี่ย
อืม
รูปลักษณ์มันมีผลหมดเลยนะหมายถึงว่าการมุมมองลักษณะการมอง
จ้ะ
อย่างเช่นตึกแถวที่ข้างหน้าสูงกว่าข้างหลัง
ข้างหน้าสูงกว่าข้างหลัง
อืม สมมุติขึ้นไปข้างหน้ามีอยู่สี่ชั้น
อ่ะอ่ะ
เป็นแท่งอย่างนี้
ค่ะ
แล้วข้างหลังต่อยาวๆออกไปสองชั้น เป็นรูปเหมือนตัว
เออ
L ตั้งอยู่อย่างนี้
อืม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 
นะ เออในลักษณะฮวงจุ้ยเนี่ยจะมองว่าเหมือนคนนั่งคุกเข่า
โอ้
นั่ง
เออเหมือนเลย
อ่า นั่งเอาขา
ค่ะ
วางไว้แล้วก็ยืดตัวตรงๆคุกเข่าแบบนี้
อืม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 ค่ะ
เนี่ยเป็นลักษณะของคุกเข่าอ้อนวอนอย่างเนี้ย เป็นบ้านที่เป็นอัปมงคล
ค่ะ อืม
ไม่ดี หรือบ้านที่ข้างหลังยาวไปมันจะเหมือนลักษณะที่เป็นรถเข็นก็ไม่ดีเหมือนกัน
โอ้มันมีรูปลักษณ์เนาะ
ใช่ คือคือข้างหลังสูง
อืม
ข้างหน้าต่ำ
ค่ะ อือฮึ
มันก็จะเหมือนที่รถเข็น
ค่ะ
อ่า อย่างนี้ก็ไม่ดี
อืม
สี่เหลี่ยมๆดีที่สุด
โอเคอีกสามนาทีสุดท้ายคุณพร้อมหรือยังกับคำถามเรื่องเตาและครัว
อืม
พร้อม
อืม
คุณนัน นันพักกันเออชื่อนะ
อืม
เตาหัว เตาต้องหันตรงประตูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หัวเตาไม่เกี่ยวเลยล่ะ เราไม่เคยพูดถึงหัวเตาเลยหัวเตาคือจำนวนหัวเตาต้องเป็นเลขที่
อืม
หนึ่งสามเดี๋ยวนี้
อืม
นะมันไม่ได้เกี่ยวหันไปตรงไหน
เขาอาจจะหมายถึงปากเตา
อ่าถ้าปากเตาคือตัวบิดต้องหันไปในทิศทางที่เป็นมงคลสำหรับเจ้าของ
ไอตัวบิด อืม ไม่ใช่ประตู
อืม ไม่ใช่ประตู
ค่ะ คุณมาลีไวท์ที่บ้านครัวมีสองประตูค่ะจะแก้ยังไง
อืม ช่างมันไม่ต้องแก้
ถึง
มีไปแล้วอ่ะไปทำไมแล้ว
อืมให้รู้ไว้ว่ามันไม่ดี
เออไม่ดีแค่นั้นเอง
ค่ะ คุณเล็ก โอ ที ซี ถ้าแยกครัวนอกออกมาแล้วควรอยู่ ด้าน ข้างกว้างสามคูณสองจุดห้า มีประตูเดียวแต่เวลาเปิดประตูรั้ว จะมองเห็นครัวจะเป็นอะไรไหม นึกออกไหมนึกออกไหม
ถ้ามันอยู่หลังบ้านอ่ะเข้าใจ
อืม
ถ้ามันอยู่หลังบ้านมันไม่เกินบ้านมันจะครึ่งด้านหน้าบ้านนะคุณสามารถปลูกต้นไม้บังได้
อืมอันนี้อธิบายนิดนึงอย่างสมมติว่าเรามีตัวบ้านอยู่อย่างนี้
อืม
อ่าตัวบ้านอยู่อย่างนี้นะคะทีนี้ครัวมาสร้างข้างหลัง
อืม อืม
ทีนี้มันแลบแลบออกมานิดนึง
ไม่เป็นไรก็ปลูกต้นไม้บังเอา
อ่า อืม
อย่าให้มันเกินครึ่งบ้านไปด้านหน้า
ค่ะ
อืม
อืมคุณ ณัฐยาตาลกรณีครัวอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเป็นสีฟ้าด้วยถ้าเรายังย้ายไม่ได้เราจะแก้เคล็ดบรรเทาลงได้ไหมคะอย่าหวังแต่เคล็ดได้ไหมเนี่ย
อืม ทำให้สะอาด ทำได้อย่างเดียวแล้วก็ทำใจ
เออ
สะอาดสว่างโล่งแห้ง
คืออันนี้พอฟังแล้วตกใจมากครัวอยู่ตกเหนือก็
ก็ผิดแล้ว
เผาประตูสวรรค์อยู่แล้วแล้วยังจะเป็นสีฟ้าแต่ยังไม่พร้อมที่จะแก้มันคือต้องปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
เออ เออ ก็ถูกไงก็ทำใจมันไม่ไปตั้งอะไรได้
อ๋อแต่เขาเขาเขาติดเทพเจ้าเตาไฟ
มันเกี่ยวอะไรกันนะ
แล้วเทพเจ้าเตาไฟอ๋อยังสามารถติดไว้ได้ไหม
มันก็ติดไปสิอันไหนที่มันดีก็ทำได้ก็ทำไปอันไหนที่มันยังทำไม่ได้ก็
คือจริงๆที่คุณถามมามันผิด
เออ
มันอยู่ในตำแหน่งที่ผิดถ้ายังแก้ไม่ได้มันเหมือนกับแบบรถคันนี้สีชมพูใช่ป่ะแต่เป็นรถคันนี้สีดำแต่มันยังเป็นสีชมพูอยู่เลย
เออ คือป๋าบอกแล้วว่าบางอย่างถ้ามันทำไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่เรายังทำไม่ได้เราก็ทำใจไปก่อนเราก็ไปทำไอ้ที่เราทำได้
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เขาค่อยๆเป็นเป็นข้อมูลไปอย่างสีเงี้ยทำไม่ได้ถ้าทำอะไรไม่ได้เลย ง่ายที่สุดถ้าคุณคิดนะคุณก็ไปทาสีเขียวทาเองก็ได้
จ้ะ อืม
ใช่ไหมอย่างนั้นมันก็บรรเทาจากสีฟ้าให้มันเป็นสีเขียวอ่อนหรือเป็นสีครีมไป
อืม
เนี่ยอันนี้ก็ทำได้ละมันไม่ใช่ทำไม่ได้เลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นคุณก็ทำครัวคุณให้สะอาดให้สว่างให้เรียบร้อยให้แห้งให้มันไม่มีสภาพความเป็นครัวไม่เหม็นไม่ชื้นไม่อับ มันก็ช่วยลดความเป็นอับมงคลลงไปได้อีกส่วนหนึ่งแล้ว
อืม นี่ไง อย่างคุณรัตนาบอกว่าครัวที่บ้านไม่ถูกค่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาเลย
อืม
ว่ามีประตูออกข้าง เขาทำได้แค่เก็บเป็นระเบียบสะอาด แขวนพวงพริกกับติดเทพเจ้าเตาไฟ
ได้ก็แค่นี้พอ
เนี่ยอ่าเนี่ยเขาบอกมา คือมันแก้อย่างอื่นไม่ได้ละผิด
เออ ไม่ได้
ผิดผิดหนักมาก
ถูกครับ ก็ทำอย่างนี้แล้วก็
อ่าฮะ
ถ้าเราขยับเตาได้เราก็ขยับเตา
ค่ะ
เออ
เอฟ ซี ชาวต่างประเทศ คุณต๋อยซาร่า ติดตามดูทุกไลฟ์ เรียนถามว่าที่บ้านเขาเป็นครัวเปิด เตาอ่ะจะอยู่ตรงกลางหันไปข้างหลัง จะแก้โดยใช้ม่านมู่ลี่มาบังได้ไหม วงเล็บเป็นครัวแบบฝรั่ง เขาเรียกครัวอะไร
ก็ต่าง
ไอซ์แลนด์ครัวไอแลนด์
เออเป็น kitchen island เอ่อใช้ม่านไม่ได้ครับมันเบาเกินไปครับ
อ่า อืม
คุณทำได้โดยการล้อมมัน
ค่ะ
นะเออเคยมีคอนโดหนึ่งเราทำให้เป็นดาราเหมือนกันแล้วก็
อืม
เขาเป็น kitchen island เนี่ยเหมือนกัน
จ้ะ
นะอันนี้เขาลงทุนนิดหนึ่งเขาใช้ทำเป็นห้องกระจก
อืม
ปิดล้อมครัวไว้แล้วก็ติดติ๊กเกอร์ฝ้า
อืม ขอต่อให้มันจบคำถามเลยนะ
อืม
เอ่อ และมีห้องวงเล็บมีช่องออกไม่มีประตูต่อจากครัวเป็นห้องซักผ้ามีประตูออกข้างล่างข้างหลังบ้าน ซึ่งประตูนี้เรากั้นขึ้นมาทำให้เป็นเหมือนหน้าต่างแล้วค่ะ และถ้ามีม่านกั้นตรงช่องนี้จะถือเป็นห้องซ้อนปะคะ ปลอถ้าไม่ใช่ไม่ใช้ครัวนี้ตรงประตูหลังเราต่อเป็นห้องออกซักผ้าออกไปคิดตาม งง
เหนื่อย
งงงง
เหนื่อยอันนี้เรานึกภาพไม่ออกไม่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 เห็น
เขาพยายามจะอธิบายแล้ว แต่ว่าเราเข้าไม่ถึงจริงๆ
บางทีมันคนเล่ากับคนฟังมันไม่เหมือนกันเนี่ย
อืม
คือเอาง่ายๆคือคุณพยายามจำกัดขอบเขตของห้องครัวก่อน นะอย่าเพิ่งไปคิดว่าเรื่องห้องซ้อนห้องถ้ามันเป็นห้องครัวอย่างเนี้ย มันเป็นห้องซ้อนห้องยังไม่ค่อยซีเรียสเหมือนห้องนอนห้องนอนมันจะมีปัญหาแต่ห้องครัวเนี่ยก็คุณก็กั้นให้มันเป็นส่วนของห้องครัวไปก่อน
ค่ะ อืม
แล้วเว้นไปอีกห้องหนึ่งค่อยเป็นห้องซักผ้าอันนั้นก็ก็แล้วไป
จ้ะ
นะแล้วก็ทำให้มันสะอาด
เออ เท่าที่คิดอย่างนี้นะ อ่าทีนี้มี
อืม
เอ่อ รูปมาบอกว่าเนี่ยเขายืนอยู่ตรงหน้าประตู
อืมอืม
ประตูครัว แล้วมองไปเห็นเตา
เตาเออ
อย่างเงี้ยใช้ได้ไหม
เออ ได้
อ่า อันนี้เขา เขาเป็นประตูแบบบานเลื่อน
ได้โอเค
อ่า อย่างเงี้ยใช้ได้ค่ะ มองจากประตูแล้วก็เห็นเตาอยู่ด้านนี้นะคะ
อันนี้คือคือตำแหน่งแต่เราไม่รู้ทิศนะ คือถ้าทิศนี้เวลาเราวัดจากในครัวเนี่ยถ้ามันเป็นอัปมงคลด้วยมันก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่
อืม ก็ทำอย่างเนี้ยเบื้องต้นใช้ได้อยู่ สีก็โอเค
อืม
แล้วก็
อ่า
อ่า อันนี้
อืม
<laughs> ยืนอยู่ที่ประตูนะเตาเตาอยู่ทางด้านนี้
อืม เออ
มีไมโครเวฟ มีซิงค์ป๊าบถัดไปมี
เออมีส้วม ตู้เย็น
ตู้เย็นแล้วก็ส้วม
เออ อย่างนี้มีส้วมในครัว
อ่ะ อย่างนี้นะคะ เขาบอกพอดีที่ครัวเขาเนี่ยเข้าไปปุ๊บ ตรงที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นประตูแล้วก็มีเตานั่นแหละ แต่ว่าที่มองไปเห็นหลังจากนั้นคือไล่ลำดับตามที่ป๋าบอกไงก็ซิงค์ตู้เย็น
อืม อืม
ก็ไล่ลำดับแล้วไง
ก็ดี แล้วก็มีส้วมไง
เออ <laughs> แล้วไงได้ไหม
เออ ก็ในในส้วมมีครัวไง
ในส้วมมีครัวเท่ากับ
ข้าวคำขี้คำ ลูกหลานจะโง่
แก้ นี่วันนั้นที่ป๋าพูดคือกรณีนี้เลย
ใช่
อืม
แก้ไม่ได้ ไปแก้ไงอ่ะ
ยกเว้นว่าคุณจะตัดใจเอาเอาห้องน้ำออกจากครัว
เออ หรือไม่ก็ไปเจาะห้องน้ำเขาอีกทางหนึ่ง
ได้เท่านั้น เออ ปิดประตูห้องน้ำตรงนี้ซะแล้วไปเดินอ้อมเอาโอ้ยขยันนะเนี่ย
เออ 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 มันก็ต้องอย่างนี้ มันไม่มีทางไง
อ่า คือมันต้องหาวิธี
คือมันต้องแยก แยกเป็นส่วนส่วน
จ้ะ
มันเอารวมกันอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยปัญหาบ้าน บ้านไทยเนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะมันจะเกิดขึ้นกับกรณีที่เป็นทาวน์เฮาส์
ค่ะ
ตึกแถว
อืม
นะ เพราะว่าส้วมมันจะอยู่หลังบ้าน พอเรากั้นทำครัวปุ๊บ มันก็จะเอาส้วมไปอยู่ในครัวด้วย
อืม
เออ มันก็จะไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เสียหาย พลังมันจะเป็นหยิน มันจะกินข้าวในสภาวะที่เป็นหยิน
อืม ก็เป็นข้อเสีย รับรู้ไว้แก้ได้ก็ควรแก้
ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
เบื้องต้นก็คือห้องน้ำมันต้องสะอาดมากๆ
จ้ะ
อืม
มีกลิ่นหอม
มีกลิ่นหอมไม่แฉะ เปิดไฟสว่างไว้ตลอด ปิดประตูห้องน้ำไว้ตลอดเวลา ฝาชักโครกปิดลง
อืม
เออ อย่างนี้
ค่ะ
เบื้องต้นไปก่อน
อ่ะ
นะ แล้วก็ถ้าเอาอาถรรพ์ช่วยนิดนึงก็เอาเทปแดงไปติด
ติดหน้าประตูคาดไว้อืม
อ่าตัวคาด คาดระหว่างห้องน้ำกับห้องครัว
อืม
ตัดไว้นิดหนึ่ง
ได้แค่นั้นอะได้สบายใจ
อ่าได้แค่นี้ เออ
แล้วก็ติด
ได้สบายใจมากขึ้น
ติดตามชมป้าป๋ากับตาโตในรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวัน ซึ่งตอนนี้เราก็จะตีท้ายครัวไปบ้านไหนเข้าครัวไปบ้านไหนเข้าครัวไปบ้านไหนเข้าครัว
อืม
อ่ะดูซิว่าคุณจะไม่เรียนรู้ก็ไม่เออ
ใช่ อัน ไม่ได้เออ อาจารย์เขาบอกว่าครัวเนี่ยสำคัญ
อ่ะมัน
เพราะมันเป็นเรื่องการทำมาหากิน
มันต้องมีไอเดีย
นะ
ให้คุณสักบ้านแหละ
เออ แต่ว่าพวกคุณต้องเนี่ยมาให้ความสำคัญกับมันเนี่ย มันก็ถูกต้อง แต่อย่างหนึ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญกับมันมากกว่านี้นะ
ค่ะ
มีสองเรื่อง
จ้ะ
เรื่องแรกคือต้องใช้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่สองคือต้องสะอาด
อืม
สองเรื่องนี้สำคัญมากกว่ารูปหรือว่าคำถามที่ถามมาทั้งหมดเลย
โอเค แล้วก็พบกับป้าป๋ากับตาเตอได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ